Behind the Dream หลายคนคงคุ้นตากับภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ นั่นคือภาพยนตร์โฆษณาหมอม้ง ซึ่งเบื้องหลังแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้นับเป็นเรื่องที่น่าทึ่งและสร้างสรรค์อย่างสุดๆ เพราะที่มานั้นเกิดจากจิตสำนึกของหนุ่มชาวไทยภูเขาเผ่าม้งที่มีฝันดีๆ อยากช่วยเหลือชุมชนในบ้านเกิด ให้มีสุขภาพที่ดี มีหมอรักษายามป่วยไข้ โดยได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยรังสิตที่เปิดโอกาสทางการศึกษา ด้วยการมอบทุนการศึกษาเป็นกรณีพิเศษทำให้ฝันของหมอม้งสำเร็จ และวันนี้เราพามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำที่ต้องยกกองไปไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตรจากกรุงเทพ นั่นคือหมู่บ้านชาวไทยเชื้อสายมอญที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนจัด แต่ละช็อต แต่ละซีน ทีมผู้กำกับต้องประณีต พิถีพิถันในการทำงานอย่างมาก เพื่อจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่างๆให้ออกมาสมจริงมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย และอุปกรณ์ประกอบฉากของนักแสดง ก็จัดเตรียมมาเป็นอย่างดีจากจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับการอนุเคราะห์จากสมาคมสร้างสรรค์และพัฒนาม้งในประเทศไทย นอกจากเรื่อง production ที่ยากแล้ว แต่สิ่งที่ยากกว่าคือ การสื่อสารให้ผู้ชมรู้ถึงจุดมุ่งหมายในการสร้างภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความฝันดีๆ ที่สำเร็จได้จากโอกาสทางการศึกษา ที่ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ที่อายุ แต่อยู่ที่ความมุ่งมั่นที่จะทำฝันนั้นให้สำเร็จเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ดังเช่นนายแพทย์กันตพงษ์เล่าลือพงศิริ แพทย์เชื้อสายม้งคนแรกในประเทศไทย ที่สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรังสิตเมื่ออายุ สี่สิบ ปีท่านนี้